เอาละค่ะตอนนี้นะคะ เรามาอยู่ที่ตลาดที่มีชื่อของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเลย ก็คือตลาดนัดกิมหยงนั่นเองนะคะ ตอนนี้เขาบอกว่าเป็นตลาดนิวกิมหยงแล้วด้วย แต่ว่าไฮไลท์ของตลาดกิมหยงจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวปองจะพาไปดูทางด้านในตามมาเลยค่ะ วันนี้นะคะนี่เลยที่เขาบอกว่าเป็นของขึ้นชื่อนะคะของตลาดกิมหยงนั่นเองนะคะ เดี๋ยวสอบถามนิดนึงค่ะพี่ดั้งเดิมเกาลัดดั้งเดิมเนี่ยคือมีต้นกำเนิดมาจากที่นี่เลยหรือเปล่าหรือว่ายังไงเอ่ย อ๋อจากที่นี่เลยใช่ไหมคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่หน้าร้านของร้านพี่ดะนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาก็บอกว่าขายมานานอยู่เหมือนกันนะคะร้านพี่ดะสวัสดีค่ะพี่ดะ
จ้ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่ดะได้ข่าวว่าตลาดกิมหยงเนี่ยมีมานานแล้วพอจะทราบไหมคะว่าเขาทำการค้าเนี่ยอยู่ในอำเภอหาดใหญ่เนี่ยมากี่ปีแล้ว
จ้ะ ปีดานั่นเหรอ30 กว่าปีแล้วค่ะปีดาคนหาดใหญ่
30 กว่าปี อ๋อ อย่างนี้ต้องรู้แน่นอนเลยว่าของแบบดั้งเดิมนะคะ แล้วก็ชื่อดังเลยของที่ร้านพี่ดาเนี่ยที่บอกว่าขายดีสุดฮอตสุดๆเวลาหน้าไหนลูกค้ามาก็ต้องมา
ค่ะ อามอนเคลือบน้ำตาลค่ะ
นี่เลย หน้าตาเป็นไงคะ
อามอนเคลือบน้ำตาล
นี่อัลมอนด์เคลือบน้ำตาล
โลโก้ค่ะย่อโลก้านะคะ
โลโก้ด้วยโลกาค่ะ
จ้ะแล้วก็เม็ดคาเดเมียน้อง
ไหนเอ่ย
เม็ดคาเดเมียเม็ดคาเดเมียนี่จ้า
อันนี้ใช่ไหม
ค่ะ เม็ดคาเดเมีย
ว้าวแมคคาเดเมีย
จ้ะเม็ดคาเดเมียนะจ๊ะ
น่ากินไหมคะ อือหือ
เม็ดคาเดเมียนี้ละลายไขมันในเส้นเลือด
อ๋อ
นะคะ บำรุงสมองก็กินนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
แล้วมีอย่างหนึ่งที่หนูอยากทราบเลยคือช็อกโกแลตเขาบอกว่าที่นี่คือช็อกโกแลตดังมากๆ
แล้วก็ จ้ะ
เป็นช็อกโกแลตแบบไหนคะพี่
มีหลายๆอย่างที่ดังน้องมีช็อกโกแลตสไลด์
ช็อกโกแลตสไลด์
<laughs> มีช็อกโกแลตสไลด์แล้วก็ฟอเรโลแล้วก็
ค่ะ ฟอเรโล
เบอร์รี่หลายๆรสค่ะมีรส
เบอร์รี่อยู่ทางโน้นเลยนะคะ
จ้ะมีเบอร์รี่ค่ะน้อง
อือหือนะคะเอาละค่ะ
ก็ ค่ะ
นี่ก็คือนะคะหนึ่งร้านค้าที่บอกว่านะคะอยู่มาดั้งเดิมแล้วพี่ดาอยู่มา30กว่าปีแล้วนะคะพี่ดาแล้วก็
อ่า ค่ะ พี่รักคนใหญ่ค่ะน้อง
มีคนค่อนข้างมาเยอะตลอดเวลาเลยใช่ไหมคะสำหรับตลาดกิมหยง
จ้ะ ขายลูกค้าประจำน้องแล้วก็ของหวานอินทผลัม
อ๋ออันนี้ขึ้นชื่ออีกเหมือนกันนะคะ
จ้ะ
Hey, I got a mouth full of cavities, sweet tooth full of mama like sugar to me. So in love with the lips, put a bug in the ear, toe. Shorty got a kiss is an emergency. Spritz brown for the taste, addicted to a gloss, one smile this way. Baby, I wipe it off, put my tongue in your Under the mistletoe, sipping grandma, yeah, I'm a fan all day. Do me.
เอาละค่ะแล้วตอนนี้นะคะเรามาถึงไฮไลท์ของสวนสาธารณะเทศบาลนะคะหาดใหญ่นั่นเอง ซึ่งวันนี้นะคะปองบอกแล้วว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเพราะว่าเราพามาที่หาดใหญ่ไอซ์โดมนั่นเองเอาละค่ะตอนนี้นะคะเราเดินเข้ามาถึงข้างในแล้วที่เขาบอกว่าเป็นเมืองหิมะนะคะ แต่ว่าเดินคนเดียวไม่รู้เรื่องนะคะ ก็จะต้องมีไกด์นำมา ซึ่งวันนี้ค่ะเราจะแนะนำคุณปลาให้รู้จักสวัสดีค่ะคุณปลา
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อยากให้คุณปลาช่วยแนะนำนิดนึงนะคะว่าภายในนี้มีอะไรบ้างแล้วก็ มีไฮไลท์กิจกรรมอย่างไรบ้างค่ะ
อ๋อ ในหาดใหญ่ไอซ์โดมนะคะ กิจกรรมของเราที่เด่นเลย ถ้านักท่องเที่ยวมาถึงก็จะเป็นในรูปแบบของสไลเดอร์น้ำแข็งค่ะ ที่ทุกคนมาแล้วก็คือจะต้องเล่นค่ะ ไม่งั้นก็มาไม่ถึงนะคะ แล้วภายในไอซ์โดมนี้ก็จะมีประติมากรรมน้ำแข็ง เด่นๆหลายชิ้นเลยค่ะ ซึ่งอยากให้ทุกคนนั้นลองมาเที่ยวดู
อะไรค่ะตอนนี้นะคะพูดอย่างเดียวไม่เห็นภาพเดี๋ยวเรานะคะปองแล้วก็คุณปลาจะพาเข้าไปดูข้างในเลยว่าเป็นยังไงตามมาเลยค่ะ
My lips like sugar, my lips like sugar. This candy got you sprung, this candy got you sprung. So call me your sugar, call me your sugar. You love you some, you love you some. I'm sweet like. I'm sweet like. I'm sweet like sugar.
Hey, I got a mouth full of cavities, sweet tooth full of mama like sugar to me. So in love with the lips, put a bug in the ear, toe. Shorty got a kiss is an emergency. Spritz brown for the taste, addicted to.
สุดยอด <laughs> ซึ่งนะคะท่านใดนะคะที่อยากมาเที่ยวที่นี่นะคะ ก็สามารถแวะเวียนเข้ามาได้อยู่แค่ในตัวเมืองนี้เองนะคะ เทศบาลเมืองหาดใหญ่ใช่ไหมคะแล้วในส่วนของบัตรเข้าชมนะคะเท่าไหร่เอ่ยยังไง
ใช่ค่ะ เด็ก 100 บาทค่ะ แล้วก็ผู้ใหญ่ 200 บาทค่ะ
นะคะ ท่านใดที่อยากจะมานะคะ เปิดวันไหนบ้าง
เปิดจันทร์ถึงอาทิตย์เลยค่ะ ตั้งแต่เวลา 10 โมงถึง 2 ทุ่มนะคะ
เอาละค่ะ ขอบคุณคุณปามากเลยนะคะ วันนี้ไกด์ของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะพาออกไปข้างนอกรู้สึกหนาวมากดูสังเกตปาก
ควันออกนอกปากเลย
ควันออกปากเลยนะคะเอาละค่ะ แล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะ เทศบาลนะคะสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่มากเลยนะคะ ที่ให้เกียรติเรานะคะ หาดใหญ่ไอซ์โดมมาสัมภาษณ์แล้วก็มาดูสถานที่กันว่าช่วงนี้เป็นวันเด็กด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า BC Event นะคะ จัดกิจกรรมมันๆอะไรเกี่ยวกับวันเด็กให้ได้ชมกัน เดี๋ยวไปติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ วันนี้ค่ะ BC Event Rental ประเทศไทยจำกัดนะคะ และปองค่ะรวมไปถึงทีมงานด้วยนะคะ วันนี้เราได้รับหน้าที่นะคะ ให้มาร่วมกิจกรรมวันเด็กค่ะ วันเด็กแห่งชาติปี 2556 นะคะณที่ไหนใช่ไหมคะนี่ก็คืออำเภอรัตภูมิค่ะแล้วก็อยู่ที่ใกล้ๆกับหาดใหญ่นะคะจังหวัดสงขลานั่นเองค่ะซึ่งไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะวันนี้เราจะมาดูว่ากิจกรรมที่ทาง BC Event Rental ประเทศไทยจำกัดนะคะนำมาจัดให้เด็กๆค่ะมันๆนั้นเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวปอจะพาไปดูมีหลากหลายเกมด้วยกันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเกมปีนผานะคะหรือว่าจะเป็นเกมบอลน้ำซึ่งหลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะเราเรียกได้ว่าเป็นรายใหญ่ๆในประเทศไทยเลยทีเดียวค่ะที่นะคะนำกิจกรรมสนุกๆสุดมันนี้นะคะมาต้อนรับเทศกาลวันเด็กปี 2556 นี้ค่ะและทางด้านหลังนะคะทางด้านในนะคะมีอะไรบ้างเดี๋ยวปองจะพาไปชมทางด้านในค่ะ
There you go, you're always so right. It's all a big show, it's all about you. You think you know what everyone needs. You always take time to criticize me. It seems like every day I make mistakes. I just can't get it right. It's like I'm the one you love.
เอาละค่ะตอนนี้นะคะเรามาถึงบรรยากาศทางด้านในแล้วนะคะเห็นที่มีผู้คนอยู่เยอะมากเลยนะคะเขาบอกว่าวันนี้ค่ะมีเด็กนะคะแล้วก็ผู้ปกครองมาร่วมกันนะคะณ พื้นที่ตรงเทศบาลตรงนี้นะคะประมาณ 2-3,000 คนด้วยกันนะคะเรียกว่าเยอะมากเลยไม่แพ้ที่กรุงเทพนะคะไม่แพ้สถานที่ใดๆเลยนะคะและตอนนี้ค่ะเดี๋ยวปองจะพาทุกท่านนะคะไปดูกิจกรรมสุดมันนะคะที่ทาง BC Event Rental ประเทศไทยจำกัดนะคะนำมาฝากค่ะแล้วก็ทำมาร่วมกับที่นี่นะคะเป็นที่แรกเลยที่เรามาเปิดตัวกิจกรรมมันๆแบบนี้ให้เด็กๆเล่นนะคะมีอะไรบ้างเดี๋ยวปองจะพาไปดูค่ะตามมาเลย เอาละค่ะตอนนี้เรามาถึงกิจกรรมแรกแล้วนะคะที่ปองอยากจะนำเสนอให้ทุกท่านได้เห็นค่ะนั่นก็คือนะคะเรือน้ำนั่นเองนะคะอันนี้เราก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลนะคะอยู่ตลอดเลยนะคะตลอดการเล่นเลยนะคะกติกาการเล่นก็ง่ายๆค่ะเพียงแค่น้องๆนะคะก็จะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่คอยดูแลนะคะว่านะคะเรือทั้งหมดนะคะมีอยู่ทั้งหมดด้วยกันทั้งสิ้น6ลำนะคะก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งปองจะพาทุกท่านนะคะไปสัมผัสกับความรู้สึกนะคะของเด็กๆว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างกับกิจกรรมวันนี้ค่ะ
ทีมนะครับผู้อำนวยการกองคลังเทศบาลเมือง กำแพงเพชรนะครับเป็นอย่างมากนะครับในการให้เกียรติมามอบรางวัลให้กับผู้แสดงนะครับชุดต่อไปนะครับชุดนี้หลังจากจบชุดนี้เราจะมีการจับรางวัลใหญ่อีก10รางวัล
รางวัลนะคะ10รางวัลอีกแล้วนะคะ
ครับ หลังจากจบชิ้นนี้นะครับ ก็เป็นการแสดงจากโรงเรียนบ้านม่วง
ชื่ออะไรครับถามก่อนชื่ออะไร
อภิชาติศรีเพชร
อภิชาติศรีเพชรชื่อเล่นชื่ออะไรลูก น้องหนุ่มแล้วน้องชื่ออะไรคะ ชื่อเล่น น้องไม้เล่นสนุกไหมลูกสนุกมากไหม สนุกไหมน้องหนุ่ม แล้วเมื่อก่อนในจังหวัดเนี่ยเคยได้เล่นมาก่อนไหมลูกกิจกรรมนี้ เคยได้เล่นยังเคยได้เล่นที่ไหนใหญ่เท่านี้หรือเปล่า ใหญ่เท่านี้เลยเหรออันนี้สนุกมากเลยไหมลูก และกิจกรรมต่อไปน้องจะไปเล่นอะไรอีกกันอีก <laughs> ยังไม่รู้เดินดูก่อนแล้วขอบคุณน้องหนุ่มกับน้องใหม่มากค่ะขอบคุณค่ะนะคะ ถามคุณแม่ก่อนเลยคุณแม่สวัสดีค่ะ พาลูกมาเล่นเกมวันเด็กวันนี้ปีแรกเลยหรือเปล่าหรือว่าไปทุกปีเลย
ไปทุกปีแต่ว่าปีนี้ที่เนี่ยเขาจัดเป็นปีแรกเลยค่ะ
อ๋อแล้วกิจกรรมในวันนี้ทั้งหมดเลยเกมทั้งหมดที่นำมาคุณแม่ชอบเกมไหนมากที่สุด
เกมไอ้ลูกบอลน้ำอะค่ะ
แล้วคิดว่าลูกชอบเกมไหนมากที่สุดมึง
ถามลูกได้เลยเนี่ย
หาลูกเลยอ้าวลูกอยู่ไหนมาลูกชายมีเสื้อมาด้วยอ่ะเสื้อโชว์เสื้อด้วยอ่ะ <laughs> นะคะซื้อเสื้อมาด้วยชอบเกมอะไรมากที่สุดลูก เรือยางครับ เรือยางทำไมถึงชอบเรือยาง
โดยนางสาวเบญญาภา
ได้ออกกำลังกายไหม ได้ออกกำลังกายโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณคุณแม่มากนะคะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรอยยิ้มนะคะที่เราหาได้ไม่ง่ายเลยนะคะแต่ว่า BC นะคะก็จะสรรหากิจกรรมดีๆค่ะมาฝากทุกท่านเพื่อสร้างรอยยิ้มนะคะทั้งเยาวชนแล้วก็บุคคลทั่วไปด้วยนั่นเองค่ะ
กองคลังนะครับ
ค่ะต่อไปนะคะเราจะพาไปดูค่ะกับอีกหนึ่งกิจกรรมมันๆนะคะกับเกมบอลลูนน้ำนั่นเองนะคะหลายท่านอาจจะสงสัยละสิว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวปองจะพาไปดูเลยค่ะตามมาเลยทางด้านในนะคะที่เห็นนะคะก็จะเป็นบอลลูนน้ำนะคะขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะคะซึ่งกิจกรรมของเราค่ะก็ให้น้องๆนะคะเข้าไปร่วมเล่นได้ 2-3 คนด้วยกันนะคะแล้วก็เข้าไปเล่นเหยียบน้ำนะคะเดี๋ยวจะให้ทีมงานพาไปดูว่าเขาขึ้นไปเหยียบแล้วเป็นยังไงบ้างเชิญเลยค่ะไปดูเลย เอาละค่ะตอนนี้นะคะเรามาถึงนะคะสองสาวที่เพิ่งได้เข้าไปร่วมกิจกรรมเล่นเกมบอลน้ำนะคะชื่ออะไรลูก
เด็กหญิงโรดิยาบินอาวา
ชื่อเล่นชื่อเล่น
ยะ
ยะ แล้วคนนี้ชื่ออะไรคะ
เด็กหญิงไมจาโรบินอาวา
ชื่อเล่น
ไหม
น้องไหมน้องไหมกับน้องยะเป็นไงบ้างเมื่อกี้เข้าไปตอนเข้าไปกลัวไหมลูก
กลัว
แล้วสนุกไหมพอเล่นแล้ว
สนุก
อยากเล่นอีกเปล่า อยากเล่นแล้วมาทำไงอีก ต่อแถวใหม่ เอาละค่ะตอนนี้นะคะเรามาถึงนะคะท่านผู้ใหญ่ที่บอกว่าเป็นผู้ริเริ่มนะคะการจัดงานนี้เลยนะคะท่าน นายกเทศมนตรีนะคะเทศบาลเมืองกำแพงเพชรเดี๋ยวให้ท่านแนะนำตัวนิดนึงนะคะรวมไปถึงวัตถุประสงค์ในงานวันนี้นะคะว่าท่านจัดยิ่งใหญ่ในปีนี้นะคะให้อะไรกับเด็กๆบ้างนะคะขอเรียนเชิญเลยค่ะ
ครับ
ท่านแนะนำตัวนิดนึง
ครับผมจ่าสิบตำรวจจรูญเรืองฤทธิ์นายกเทศมนตรีเมืองกำแพงเพชร การจัดงานในครั้งนี้ สืบเนื่องจากงานวันเด็กแห่งชาติ ที่ผ่านมา คือในระดับท้องถิ่นนี่ ไม่ค่อยจัดกัน แต่ว่าในนโยบายของผมที่เข้ามาดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีเมืองกำแพงเพชร ในครั้งนี้ผมมีนโยบายด้านการศึกษาคือจะจัดการศึกษาให้ทัดเทียมกับการศึกษาในเมือง และอีกอย่างกิจกรรมวันเด็กแห่งชาตินี่ซึ่งเป็นวันสำคัญของเยาวชนและเด็กๆที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า
ทำไมท่านถึงไว้วางใจให้ BC Event มาร่วมทำกิจกรรมใหม่ๆในวันนี้คะกับเด็กๆเลย
ครับเพราะว่าที่ไว้ใจให้มั่นใจที่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมเพราะถือว่าอย่าง บริษัท คือจะได้มีความปรารถนาดีเล็งเห็นถึงความสำคัญของเยาวชนตรงนี้ก็ผมในฐานะเป็นนายกเทศบาลแห่งนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทางบริษัทให้มาก ที่ให้โอกาสและก็ให้เห็นความสำคัญกับเด็กๆเยาวชนในเขตเทศบาลครับ
โอเคนะคะ เดี๋ยวอยากให้ท่านนายกค่ะ ช่วยฝากอะไรถึงงานวันเด็กในปีนี้ แล้วก็ปีต่อๆไปด้วยค่ะ เพื่อเป็นการเชิญชวนด้วยค่ะ
คือวันครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการจัดครั้งแรกอาจจะว่ามีการขาดตกบกพร่องอะไรไว้แต่คิดว่าส่วนที่ขาด ยังไง และก็จะรับไว้พิจารณาการจัดในครั้งใหม่คิดว่าในรูปแบบต่างๆนี้ก็จะพยายามจัดสรร ให้เด็กนี้ได้สันทนาการมากที่สุด พยายามที่จะว่าบริการเด็ก ให้ได้อย่างทัดเทียมกัน
โอ้นะคะ สุดยอดเลยนะคะ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกมากนะคะ แล้วหวังเป็นอย่างยิ่งว่าปีต่อๆไปนะคะ ท่านนายกแล้วก็เทศบาล เมืองกำแพงเพชรนะคะ ของจังหวัดสงขลาจะจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้อีก แล้วให้โอกาส BC Event มารับใช้อีกนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอขอบพระคุณมากครับ
ค่ะนะคะนี่ก็คือหนึ่งเสียงนะคะของท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่จัดกิจกรรมดีๆ และนะคะ ให้ความไว้วางใจ BC Event Rental ประเทศไทยจำกัดนะคะ มาร่วมกิจกรรมดีๆ แบบนี้ค่ะ และเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศภายในงานอีกนะคะ ซึ่งต้องขออนุญาตท่านนายกด้วยนะคะ
ครับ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 ยินดีครับยินดีครับยินดี
ขอบคุณมากค่ะท่านนายกค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะและนี่ก็มาอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ดีๆ ที่บอกว่าเป็นไฮไลท์เลยนะคะสำหรับ BC Event Rental ประเทศไทยจำกัดของเรานะคะ เป็นเกมวัวกระทิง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 นั่นเองนะคะ ซึ่งกติกาก็ง่ายๆค่ะ น้องก็จะขึ้นไปแบบนี้นะคะ ดูเลยนะคะแล้วก็จับเชือกไว้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่ของเราก็จะกดปุ่มควบคุมแล้วก็จะเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะนะคะ ดูเด็กที่นี่แข็งแรงมากนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะกิจกรรมนะคะ โดยปกติแล้วก็จะมีการหยอกเหรียญนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะทางเทศบาลนะคะเมืองกำแพงเพชรนะคะจังหวัดสงขลาเขาก็ให้เด็กๆเล่นฟรีเลยนะคะ
There you go, you're always so right. It's all a big show, it's all about you. You think you know what everyone needs. You always take time to criticize me.
ค่ะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะคะ ที่บอกว่าสนุกไม่แพ้กันเลยนะคะ ดูจากบน tower สูงสุดนะคะ นี่เรียกว่าเกมปีนผาท้าเสียวนั่นเองนะคะ น้องๆข้างบนนะคะไม่ย่อท้อต่อการปีนซึ่งนะคะเข้ากับคอนเซปต์นะคะของวันเด็กมากๆคือเด็กๆต้องพยายามด้วยนะคะ ต้องอดทนถึงจะปีนขึ้นไปข้างบนได้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะสำหรับนะคะเกมนี้นะคะค่อนข้างที่จะมีได้รับความนิยมสูงนะคะ เพราะว่าเป็นการใช้ทักษะของเด็กด้วยนะคะ ซึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะมีเกมสุดท้ายให้ทุกท่านได้ไปชมกันว่า BC Event นำมาฝากที่นี่มีเกมอะไรอีกบ้าง เดี๋ยวไปดูต่อค่ะ
So shut up, shut up, shut up, don't wanna hear it. Get up, get up, get up, get out of my way. Step up, step up, step up, you'll never stop me. Nothing you say today is gonna bring me down. There you go.
เอาละค่ะและนี่นะคะเราก็อยู่ที่เครื่องเล่นสุดท้ายนะคะที่เป็นไฮไลท์ของเราวันนี้นะคะ แต่ว่าความมันนะคะไม่แพ้คนอื่นเลยนั่นก็คือบ้านพองลมนั่นเองนะคะนี่เลยเห็นไหมคะสไลเดอร์สูงมากเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เมื่อสักครู่นะคะ เรามีการได้สลับพักเครื่องกันบ้างนะคะ ตอนนี้เลยมีน้องๆทยอยเข้ามาเล่นเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปสอบถามผู้ปกครองดีกว่านะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงกันบ้าง คุณแม่คะขอสัมภาษณ์นิดนึงค่ะโอ้โหนะคะ ปล่อยลูกเล่นก่อน <laughs> ค่ะ คุณแม่วันนี้พาลูกมางานวันเด็กเล่นกิจกรรมเล่นอะไรแล้วบ้างเอ่ย
ก็เล่นเนี่ยค่ะ รถไฟราง แล้วก็อันนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ
ชิงช้าอะไรนี่เขาเรียกอะไรนะคะ
อ๋ออันนี้เป็นสไลเดอร์
แม่เรียกไม่ถูกค่ะสไลเดอร์
ปกติปีวันเด็กปีที่ผ่านมาคุณแม่ได้พาลูกไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างคะ
เนี่ยค่ะ ครั้งแรกค่ะ ปีนี้มาที่นี่ค่ะ พอดีลูกเล็กอยู่ด้วยก็เลยพามาครั้งแรกค่ะ
อ๋อ ค่ะ
So shut up, shut up, shut up, don't wanna hear it. Get up, get up, get up, get out of my way. Step up, step up, step up, you'll never stop me. Nothing you say today is gonna bring me down. There you go.
เดี๋ยวยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ภายในงานแต่วันนี้ค่ะสำหรับกิจกรรมดีๆที่ BC Event Rental ประเทศไทยจำกัดนะคะนำมาฝากพี่น้องชาวอำเภอรัตภูมินะคะ จังหวัดสงขลาก็นะคะมีเขาเรียกว่าเราขนความสนุกมาในปีนี้นะคะ เป็นปีแรกสำหรับกิจกรรมเกมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเกมบอลน้ำนะคะ เกมเรือน้ำนะคะ หรือว่าจะเป็นเกมใกล้ๆนี่เลยนะคะปีนผาท้าเสียวรวมไปถึง เกมกระทิงด้วยนะคะ เป็นฝึกเป็นโคกันไปนะคะ แล้วก็ยังมีอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ยังมีอีกหลากหลายเลยกิจกรรมนะคะ ที่ให้ทุกท่านได้ร่วมนะคะ สนใจนะคะสอบถามรายละเอียดนะคะ สินค้าเพิ่มเติมได้ที่โทร 027598481 หรือ 7599313ถึง14 นะคะ หรือตามที่อยู่ทางด้านล่างนี้นะคะ หรืออีกช่องทางหนึ่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจนะคะใน Facebook Twitter นะคะ หรือว่า Instagram รวมไปถึงนะคะ www.bceventrentals.com ค่ะ และนี้นะคะก็คือความสนุกสนานที่ BC นะคะส่งตรงถึงท่านค่ะ ทุกๆวันทุกๆเทศกาลเลยนะคะ สัญญาว่าปีต่อไปนะคะ ในปีหน้านี้นะคะ แล้วก็ใกล้จะครบรอบ 10 ปี BC Event แล้วเราจะนำกิจกรรมสุดมันนะคะ มาให้ทุกท่านได้ติดตามกันแน่นอนค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ และที่ขาดไม่ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ เทศบาลเมืองกำแพงเพชรค่ะ จังหวัดสงขลานะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ พี่น้องทุกท่านเลยชาวจังหวัดสงขลานะคะ และที่สำคัญค่ะขอบคุณทีมงานของเราด้วยนะคะ วันนี้ปิงปองหมดหน้าที่ลงแล้ว พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
BC ครับเย้
BC ค่ะ
BC ครับ BC ค่ะเฮ้ BC ครับเฮ้ BC ครับเฮ้ BC ค่ะ
There you go, you're always so right. It's all a big show, it's all about you. You think you know what everyone needs. You always take time to criticize me. It seems like every day I make mistakes. I just can't get it right. It's like I'm the one you love to hate, but not today. So shut up, shut up, shut up, don't wanna hear it. Get up, get up, get up, get out of my way. Step up, step up, step up, you'll never stop me. Nothing you say today is gonna bring me down.